กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Frosplay ยินดีต้อนรับสู่ยามเย็นสุด สุดอะไรดี ไม่รู้ ไม่รู้ผมจะพูดอะไรละเล่นกันเลย เราจะมาเล่นปืนพก USP และผมจะขอประกาศว่าผมจะเปิดซีรีส์ challenge CSGO เป้าหมายคลิปนี้คือ 7 kill อู้อู้อู้7 kill อู้อีก3 kill อีก3 kill เรียบร้อยครบ ครบเละแถมเป็น10ไปเลยแล้วกัน USP ไหนๆมันก็โกงอยู่แล้ว โอ้ย โอเค สัก10 kill ก็พอ10 kill ก็น่าจะพอ โอเคเยี่ยมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ พรุ่งนี้ผมจะมาลงอีกเมื่อหลังจากที่ผมกลับมาจากโรงเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงนะครับ บ๊ายบาย เย้